มีเห็ดหูหนูนำนะครับผม แล้วก็ลูกโดดแม่เพิ่นเอาลง เดี๋ยวหน่อไม้ใส่หอยหอมนะครับผม นี่ แม่เพิ่นเอาหอยลงแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ ใส่ใบผักลง ใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หอยหอม โอ้ ว่าผิดว่าถูกนะครับพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับผม มื้อนี้แกงหน่อไม้นะครับผม มื้อนี้ตำข้าวเบือนะครับพี่น้อง นะ มีย่านางนะครับผม แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวหม่า เป็นข้าวเหนียวหม่านะครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดนะครับผม นี่ป้าเพิ่นตำ ป้าครับตำ มีใบผักเอาครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นยอดบักอึเนาะป้าเนาะ
แม่น
ยอดบักอึแล้วก็ผักหวานนะครับผม ใส่กัน ป้าเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้หน่อไม้ที่แม่ต้มไว้อยู่ในหม้อนะครับผม นี่แม่เปิดให้เบิ่งแล้วครับผม โอ้โหนะ กำลังฮ้อน กำลังเดือด มีเห็ดหูหนูนำนะครับผม แล้วก็ลูกโดดแม่เพิ่นเอาลง เดี๋ยวถ้าย่านางที่ป้าเพิ่นกำลังตำอยู่นะครับผม โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง แกงไอ้หน่อไม้ใส่หอยหอมนะครับผม นี่ แม่เพิ่นเอาหอยลงแล้วครับพี่น้อง ล้างหอยหอม โอ้ พี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆนะครับ ผมบอกเลยว่าแกงหน่อไม้ใส่หอยหอมนี่ครับผม เนาะแม่เนาะ <laughs> บ่ค่อยมีไผได้กินง่ายๆนะครับพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งเครื่องครับพี่น้อง นี่ ใบผักที่บ่าวแดงให้เบิ่งรอบแรกนะครับพี่น้อง นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเบือนะครับผม ที่ป้าตำเมื่อกี้นี่แหละครับ เตรียมพร้อมลงหม้อนะครับผม เอาบาดนี้ นี่ แม่เพิ่นสิใส่ปลาร้าครับ อันนี้ก็ฮ้องกะซอนนะครับพี่น้อง กะซอนตวงน้ำปลาร้านะครับผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่บ้านบ่าวแดงส่วนมากถ้าเฮ็ดแกงแบบนี้แม่เพิ่นสิใส่ปลาร้าสดนะครับผม แล้วก็
กรองยันก้างไปเลย
กรองเอาแต่น้ำบ่เอาตอนนะครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับผม นี่ฝีมือแม่กำลังกรองครับพี่น้อง
ฝนตกแล้วก็ฮ้อนไปแค่นั้นลูกเอ้ย
เนาะ
ไปนา เดี๋ยวไปนาได้หน่อไม้เสียเด้เนาะ
แม่เพิ่นตักขึ้นมาประมาณสองทัพพี หรือว่าสองจองนะครับผม กะเอานะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดกะว่าพอดีไว้ก่อน อย่าเผื่อหลาย
จางไว้ก่อนลูก
จางไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเติม
ค่อยเติม นี่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เอาไปถิ่มนะครับผม ส่วนที่เป็นก้าง โอ้ คนแบบนี้ หน่อไม้นี่เราต้มก่อนเนาะแม่เนาะ
ต้มก่อนให้ลูก จืดแล้วนี่ หน่อไม้ขาว
หน่อไม้ขาวอยู่ใต้ดินบ่แม่
แม่น
ขุดเอานะครับ
ต้มแป๊บเดียวมันก็จืดลูก
แล้วก็ใส่หอยหอมนะครับ นี่ข้าวเบือ ก่อนเราจะใส่ฮะ ก็คนข้าวเบือนะนี่ก่อน ตีให้ข้าวเบือมันบ่นอนนะครับผม เอาลงไปครับ นี่ โอ้ ว้า เบิ่งสีสันพี่น้อง สีสันกินครับ แกงหน่อไม้ใส่หอยหอมนะครับผม ฝีมือแม่นะ
ผักลงลูกบัดนี้
สิปรุงแล้วบ่แม่นี่นะ
ยังแล้วลูก ยังผักเด้
คือใส่ผักไว้ได้ซะ
ว้าย
ใส่รสบ่ อ่ะ ตามสูตรแม่นะครับผม ใส่ใบผักลง คนมันอวดอวดเข้าหากันนะครับพี่น้อง
สิสุกแล้วเด้ แม่บ่ใส่สะแงะสะแงง แม่ใส่ผักคะ
ใส่ผักคะ สูตรนี้บ่ได้ใส่ผักสะแงงนานะครับผม
แล้วแต่เฮามักลูก
แต่ว่าสูตรนี้แม่สิใส่เป็นชะอมนะครับผมแทน มันก็แซ่บอีกแบบนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ แบบบ่ต้องใส่ผักสะแงะ หรือว่าหอมแย้นะครับผม ภาษากลาง บางคนก็ใส่หอมแย้ บางคนก็ใส่ผักสะแงงนา แต่ว่าของผมนี่บ่ได้ใส่นะครับผม ใส่เป็นผักชะอม ผักหวาน
ก็เบิดพอดีเนาะ
นะครับผม ผักหวานแล้วก็ยอดฟักทองนะครับผม หรือว่ายอดบักอึ แม่สิใส่แค่นี้นะครับผม แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็หอยหอมนะครับผม ผงนัวก็เบิด
เบิดพอดี แซ่บคือเก่า
แม่สิฮ้อนๆ เลยจักหน่อยครับ
ฮ้อนลูก ฝนตกแล้วแฮ่งฮ้อนเด้
ผักพริกสดแม่ตำใส่แล้ว อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนกินกันเลยครับผม เดี๋ยวเฮาไปแซ่บๆ ตอนกินกันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนี่นะ โอ้ สุดยอดกว่านี้บ่มีแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปแซ่บๆ กันเลยครับผม เรียบร้อยนะครับผม โอ้ นี่ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับผม แกงหอยหอมใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หอยหอม โอ้ ว่าผิดว่าถูกนะครับพี่น้อง โอ้โห คุณนะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เบิ่งสีสัน จัดจ้านครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปแซ่บๆ นำกันเลย ให้แม่เพิ่นตัก เตรียมพาข้าวก่อนนะครับผม นี่
หอยก็ใหญ่
โลละ 200
หอย
จิ้มที่มันให้ป้าติ๋มกินนะลูก
กิน กินลูก
โอ้ เบิ่งหน่วยใหญ่ครับ
นี่แหละ
อ้วนอยู่บ่
มันอ้วน
มันคือสาวเลย
อู้ โอ้ คุณนะแม่
ตัดไปแล้ว
อ๋อ ครับ
หัวมันป้า
เอาขี้มันลงให้ป้า
หัวย่ำบ่ได้บ่หัว
เจ็บแข้ว
เอา โอ้โห
เอามาติด
คือได้มาง่ายนะมื้อนี้
มาง่าย เขาสิได้อัน เขาสิไปหาของส่งยาคู ยาคูสิเมือมื้ออื่น อื่นได้ไปอีก
แต่ก่อนเฮาแกง เฮาบ่ได้แกงอันขาวมันเนาะป้าติ๋มเนาะ
แม่น
แกงแหนงแกงหยังมันน่ะนะ
แซ่บเด้อ
นี่อันขาว
เบิ่งแม่จิ้มหอยครับ ให้เบิ่งหอยหอม มันหน่วยใหญ่ขนาดใดพี่น้อง
หน่วยใหญ่คักเนาะ
มันหัวปีเนาะลูก มันละแซ่บเนาะ
หน่อไม้เพิ่นหน่อไม้ขาวเนาะ
แม่นครับ
แซ่บ เด้อ มากินนำกันเด้อ
สดใสยายจ้อย
โอ้ย มันแห้งเด้ มันแกงมันแห้ง
ขึ้นฮอดผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่อันสาวโรงงานเนาะหำเนาะ
มาแล้ว
กินฮ้อนๆ พี่น้องผู้เพิ่นอยู่อันเมืองนอกเมืองนาแห่งสิอยากแล้ว
เอามาค่ะ
แต่นาทุ่งใหญ่
มันเป็นยอดขาวๆ
ขุดเอาอยู่ใต้ดิน
ยอดเก่งน้อยเลยเนาะ
อ้าว ลูกโดดนี่
คือแต่บ่มีผักกระจองนะแม่เนาะ
ใบงามบ่หำ ผมบ่เอา
มันพอได้อยู่บ่
เขาเหลือไปอันปลูกถั่วดิน
อีแม่ดอกปลูก ไปให้กำลังใจเพิ่น
เขาก็ซ้ำยาก็อยู่
รถไฟจะใส่
เพิ่นเนี่ยไทยนะ รถโอ๊ต ก็ตะวานนี่โอ๊ตขับผ่านอยู่ห้วยทรายก็เลยไปตามเบิ่งรถไผเนาะ
อีทอมบ่
เฮ้ย น้ำมาจิ้ม
กิน กินแหน่ ใช่ กินแหน่หอยใหญ่ฮะ
ใช่แล้วแม่
อันใดลูก
ให้จิ้มให้ป้า
เอาเลย
แม่เอาออกอยู่ดิ
เอ๊ะ มีบ่อึดนะ เอาเนี่ย เอามาเป็นกระปุก
หน่วยใหญ่เลยกิน
น้ำน้อยเด้อเนาะแม่เนาะ
พอดีแล้ว
ตัวมากินข้าวไหมเฮ้ย
มันลงมากินหา
มาแม่หำแซ่บได้
เออ มากิน มากิน เดี๋ยวเราจะไปดู เป็นไรอยู่บ่แม่ จักเลยแม่ยังเห็น
เพิ่นก็อยากบ่
ใช่
ไหน
โอ้ เพิ่นก็มาบ่
เออ มาอยู่ถ้ำสองมื้อละ
ถ้ำสองมื้อ
ชาร์จแบตไอ้ตันเนาะ ไอ้ตันว่าเพิ่นชาร์จแบต ไอ้ตัน
แบต แบต แบต
หวาย แบตเบิดกะชาร์จแล้วเนาะ เติมพลัง
นอน เพิ่นกำลังต่อเถียงอยู่ แอ้บ่ได้มาเล่นนำบ่วะครับ เฮาว่าฮู้อยู่ว่าแอ้อยู่เฮือน โอ้ สงสัยเพิ่นชาร์จแบตไอ้ตัน
ต่อเถียงตัวนั้น
ใส่เลย
ต่อเถียงตัวนั้นบอก โทรศัพท์ก็บ่มีเด้ โทรหากันก็บ่ได้เด้ งงเอาโทรศัพท์เพิ่นมาแล้วมันก็บ่ได้แล้ว ยังบ่ได้ไปแปลง ยังบ่ได้ไปซื้อ สงสัยเบิดแล้วเงิน
มันเซาจำเลย มันว่าพวกน้อง
ซื้อใหม่ 4,000 5,000 หนึ่ง ของแดงมัน 50,000
ขออนุญาตกินต่อก่อนนะครับพี่น้อง บาดนี้ เอาบรรยากาศบ้านๆ นะครับผม มาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
อันน่ะ อันที่เพิ่นเอาของนะลุงนะ เจ้าเพิ่นเอาของไผ เจ้าขายขาดเนาะนั่นเนาะ